สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมสมบูรณ์เพ็งศรีนะครับผม RC ปากช่องนะฮะวันนี้อยู่กับผมคนบ้าบินนะฮะคนบ้าบินนะครับผมก็นะฮะลูกสาวทำให้นะฮะเห็นพ่อบ้าเครื่องบินนะฮะก็เลยทำให้นะครับผมก็พอดีไมค์ลอยยังไม่มานะครับผมนะฮะสั่งไปแล้วยังไม่มาเลยครับ ติดอยู่ที่จีนนะฮะก็เลยเอาไมค์
ไม่ต้องตาม
ของลูกสาวที่ชอบร้องเพลงนะเอายืมมาก่อนนะฮะ
<laughs> เอาไปเลยเดี๋ยวแสงหมด
ก็ นะครับผมเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวทั้งหมดนี้เลยนะครับผมนะวันนี้เจอกันนะครับผมกับฟ้าหลังฝนนะครับผมฝนหยุดตกแล้วก็ ลมนิ่งนะครับผมลมนิ่งนะฮะเดี๋ยวจะมารีวิวให้ชมนะครับผมนะมีเฮลิคอปเตอร์แล้วก็เครื่องบิน
มืดตึบเลย วันนี้เอาลำไหนก่อน
วันนี้จะเอาลำนี้ก่อนนะครับผม 450 Sport นะครับผมนะฮะ เดี๋ยวนะครับผม ครับ
อ่ะต่อ
ครับผมนะครับก็ <laughs> ยังตลกไม่หายเลย
<laughs> มึงจะขำทำไม
ก็
<laughs>
เปิดรีโมทนะครับผมเปิดรีโมทนะครับสำหรับคนบ้าบินนะฮะเปิดรีโมท นะครับผมแล้วก็เสียบแบตที่ลำนะครับ
เสียบแบตแล้วเปิดรีโมท
แล้วก็รอให้
ชุดเฮด
ชุด rotor head นะครับผมตัวนี้นะฮะมันจะขยับนะครับผมหลังจากที่มันขยับแล้วเราก็สามารถที่จะทำการบินได้นะครับผมนะทำการบินได้ ตัวนี้ก็เป็นตัวตัดคันเร่งนะครับ ตัดคันเร่งนะฮะ เห็นไหมครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการทดสอบบินให้ชมนะครับผม
ชม
โอเคนะครับ ครับผมก็มาบินด้วยกันนะครับผมมาบินด้วยกันนะฮะ เร่งคันเร่งนะครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงนะตัวนี้เป็น speed Hobby Wing V4 นะครับผมเร่งไปเลยนะฮะตรงนี้นะครับ2ขีดครึ่ง รอให้มันสุดเสียงก่อนนะครับแล้วเราค่อยเติมคันเร่งนะเดี๋ยวถอยหลังนิดนึง ฟังนะฮะให้มันสุดเสียงก่อนนะ โอเคสุดเสียงแล้วนะครับผมหลังจากนั้น ดันขึ้นเลยครับโอ้หาง เห็นไหมครับ เดี๋ยว หนุนขาสกีด้านหลังให้อีกสักหน่อยนะฮะใบหางจะได้ไม่ขวิดพื้นนะครับผม นะ พอดีใบหางที่ใส่เข้าไปเป็นของ480นะฮะจะยาวกว่า450นิดนึงนะครับผม นะก็จะช่วยในเรื่อง การคุมหางได้แม่นกว่าเดิมนะฮะ ตัวนี้เป็นยกพีท EMAX นะครับผมการหางก็เป็น อะไรนะฮะ DS 520เห็นไหมครับ เฮลิคอปเตอร์อยู่ในแกนนะฮะ ตัวนี้เป็นของพี่ลูกค้าอยู่จังหวัดสระแก้วนะครับผมนะฮะ เห็นไหมเอ่ยบินดีมากเลยดูคอปเตอร์นะฮะ
วันนี้ฟ้าสวยน่ะ
ฟ้าสวยมากฟ้าหลังฝนนะฮะฟ้าหลังฝน
แสงมันสวยเลย ทำไมถึงไม่บินปีกบินกันวะ
นะฮะ
ยกไปนั่งหน้ารถไป ร้อน
ก็ขอมาสเปค hop เดินทางพอนะครับผมเซตแบบ hop เดินทางตัวนี้สามารถที่จะบินตีลังกาได้นะฮะแต่ที่ลูกค้าเล่นไม่ไหวนะฮะก็เอา hop เดินทางไปก็พอนะฮะนิ่มๆบินง่ายครับ gyro เป็น Ka-bar น้ำเงินนะฮะ Ka-bar น้ำเงิน
อยากเล่นเป็นต้องทำไงช่าง
อยากเล่นเป็นก็ ถ้าเล่นไม่เป็นนะครับผมเล่นจริงๆกลัวตกก็แนะนำให้เล่นโปรแกรมฝึกบินนะครับผม simulator นะครับผม simulator ก็จะใช้ร่วมกับรีโมทที่เราเล่น คอปเตอร์อยู่นะฮะ simulator ชุดหนึ่งอยู่ที่300 บาทนะครับผมนะฮะ350 บาทนะฮะ350
รวมส่งใช่ไหม
รวมส่ง50 บาทนะครับผมส่งแบบด่วนด่วน
ทั้งหมดเท่าไหร่
ทั้งหมด400 บาทรวมส่งนะฮะ
สั่งได้ที่ไหน
สั่งได้ที่สมบูรณ์เพ็งศรีRcปากช่องนะครับผมติดต่อทาง Facebook หรือทางไลน์นะฮะทางไลน์ก็ใส่เบอร์โทรเข้าไปได้เลยนะครับ 082-861-2081 นะครับผม
ขายของเก่ง
บินดีเล่นง่ายได้มาตรฐานทุกลำนะครับผม นะฮะ ก็ สมบูรณ์แบบแล้วนะครับผมกับลำนี้นะฮะ
ฉีดยาเรียบร้อย
พอเครื่องลงถึงพื้นแล้วก็
ตัด
ตัดคันเร่งก่อนที่เขาจะไป ถอดแบต
จะเข้าไปจับ
จะเข้าไปจับเฮลิคอปเตอร์ถอดแบตอะไรประมาณนี้นะครับ
ตื่นไหมเหรอ
ตื่นไหมครับผมตื่นไหม
<laughs> เราจะติดตามชมได้ที่ไหนคะ
อ๋อ <laughs> ก็ ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมกับ สมบูรณ์เพ็งศรีRcปากช่องนะครับผมนะฮะรับประกอบซ่อมเซ็ต รถเรือเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ นะครับผมรถก็รับทำนะทางเรียบทางฝุ่นไฟฟ้าน้ำมัน เรือก็จะไปทางไฟฟ้าซะมากกว่านะฮะพวกเรือไฟเบอร์อะไรพวกเนี้ยฮะ
น้ำมันไม่มีเหรอ
แรง น้ำมัน มีแต่ก็ไม่ค่อยได้ทำเพราะว่า
อืม
งานมันใหญ่แล้วก็ของค่อนข้างจะสั่งยากเราไม่ถนัด
มีโดรนเกษตรด้วยนะ
โดรนเกษตรก็มีนะฮะโดรนเกษตรผมมีนะฮะรุ่น5ลิตร10ลิตร15ลิตรนะฮะผมก็รับประกอบรับสร้างรับทำนะครับผม นะฮะ ก็ ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมกับช่องทาง YouTube นะฮะสมบูรณ์เพ็งศรีRcปากช่องนะครับผม ก็ฝาก
กดไลค์
กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์ด้วยนะครับ
กดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ
อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมนะฮะ จะได้ไม่พลาด
ไม่พลาดทุกการรับชม
การรับชมนะคลิปต่อๆไปนะครับผม ก็
พบกันใหม่
พบกันใหม่ครับผม
กับคนบ้าบิน
กับคนบ้าบินสวัสดีครับ
<laughs>